สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม มาชมเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเพื่อนๆ เป็น เหรียญที่ระลึก สร้างอุโบสถนะครับ วัด หนองโค อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะครับ เหรียญนี้ ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ ดูข้างในนะครับว่า เป็นยังไงมั่งนะครับ เป็นเหรียญที่ เขาเรียกว่าเหรียญกระไหลทองนะครับ เพื่อนๆ เหรียญแบบนี้เขาเรียกกระไหลทอง ซึ่งเป็นรูป หลวงปู่นั่งยองๆนะครับ เพื่อนๆ ตามสไตล์ของหลวงปู่ เป็นเหรียญที่ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆ วัดหนองโคผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะครับ ส่วนมากที่เคยเจอก็จะมีแต่วัดบ้านไร่นะครับ แต่เหรียญรุ่นนี้ ของวัด หนองโคเนี่ยผมยังไม่เคยได้ยิน ด้านหลังนี่จะเป็น เป็นพระพรหมนะครับ เป็นรูป พรหมสีหน้านะครับ เพื่อนๆ ก็เป็นเหรียญที่ ค่อนข้างจะ สวยงามนะครับ เพื่อนๆ ค่อนข้างจะสวยงาม ก็นำมาให้เพื่อนๆชมนะครับ หลังจากที่ห่างหายไป สักประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์นะครับ ไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆชม ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผม อยู่ที่ความชื่นชอบนะครับ จะว่างมงายมันก็ไม่ใช่นะครับ มัน คือคนไม่ชอบเขาก็บอกว่างมงายนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมันอยู่ที่ความพอดีนะครับ เส้นของความงมงายมันอยู่ตรงเส้นตรงไหน ผมยังไม่ทราบนะครับว่าเส้นของความงมงายมันมันเป็นยังไง มันกั้นด้วยอะไร เอาอะไรกั้นไว้นะครับ แต่คำว่าศรัทธาเนี่ย ผมพอเข้าใจได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบก็ บูชานะครับคนที่ชื่นชอบพระเครื่องก็บูชาพระเครื่องนะครับ คนที่ ไม่ชอบก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่บุคคลนะครับ ชอบไม่ชอบมันอยู่ที่ตัวใครตัวมันนะครับ ดีชั่วอยู่ที่ตัวเรานะครับ เราชอบในสิ่งที่ เราไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ตัวเราก็ไม่เดือดร้อนนะครับ ทำให้มันพอดีพองามนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ